ทำไมคลิปบางคลิปปังใน Facebook แต่ไม่ปังใน YouTube ถ้าเกิดว่าเราเอาคลิปไปแชร์ในเพจ เพจนะจ๊ะ เราจะสามารถเปิดสร้างรายได้เหมือนกับ YouTube เลยค่ะ ใดๆก็แล้วแต่ฟังให้จบเด้อ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Utada Jung วันนี้เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากนั่นก็คือทำไมคลิปบางคลิปปังใน Facebook แต่ไม่ปังใน YouTube หรือทำไมบางคลิปปังใน YouTube แต่ไม่ปังใน Facebook เหมือนของเราเนี่ยค่ะ เพจของเราชื่อว่า My Name Utada ส่วนช่อง YouTube ของเราชื่อ Utada Jung อันนี้เล่ากันก่อนเลยคือข้อแรก ชื่อมันก็ไม่เหมือนกันแหละ คือเราขอเล่าอย่างนี้ก่อนนะ คือเพราะว่าเราอะทำ YouTube ก่อน แล้วค่อยมาทำเพจ ชื่อมันก็เลยไม่เหมือนกัน คือตอนที่ทำ YouTube แรกๆเนี่ยก็คิดว่าเออใช้ชื่ออะไรดี คือเราอะดั้งเดิมอะเรามี Gmail อยู่แล้วที่ใช้คำว่า Utada Jung พอคราวนี้ปุ๊บ เราก็มีเพจอยู่แล้ว คือเพจชื่ออะไรก็ไม่รู้ something ช่วงนั้นอะคือท่องเที่ยวไปกับ Utada Jung อะไรอย่างเงี้ย พอเราทำ YouTube ก่อน แล้วเรามาทำเพจ แต่เพจอะมันมีคนติดตามอยู่บ้างแล้ว สักประมาณแบบ สี่ห้าร้อยอะเราก็เสียดาย เราก็เลยเปลี่ยนชื่อเพจ แล้วก็คิดว่าเออเพจชื่ออะไรดี แต่เพจอะเราก็ไม่อยากตั้งว่า Utada Jung เพราะว่ายังไงก็ไม่รู้อะช่วงนั้นอะเออ คือเรายังแบบ เราก็ยังแบบไม่มีข้อมูล หรือว่าเราก็ยังอ่อนประสบการณ์ หรือเราก็ไม่มีผู้ชี้แนะ เราก็เลยตั้งชื่อเพจว่า My Name Utada และตั้งชื่อ YouTube ว่า Utada Jung แต่นี่เป็นคนคนเดียวกัน เออ มันเป็นอย่างนี้ ฉันก็เลยแบบเอออยากจะมาแชร์ประสบการณ์อะว่าทำไมแบบบางคลิปมันปัง บางคลิปมันไม่ปังใน Facebook ใน YouTube มันต่างกันยังไง เริ่มกันเลยปะคลิปนี้มีสาระ ข้อแรกคือ engagement มันต่างกัน ในภาษาเอ่อออนไลน์เนี่ยคำว่า engagement ก็คือการมีส่วนร่วม การเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ย ต้องเข้าใจก่อนว่าปัจจุบันอ่ะคนอ่ะเล่น Facebook มากกว่า YouTube เพราะฉะนั้นการที่จะมีส่วนร่วมในสื่อออนไลน์นั้นๆ หรือในคลิปนั้นๆเนี่ย Facebook เนี่ยมันจะเข้าถึงได้ง่ายกว่า การมีส่วนร่วมคืออะไรบ้าง การมีส่วนร่วมเช่น การแชทโต้ตอบ การพิมพ์คอมเมนต์ หรือการแชร์ หรือการที่จะนั่งดูคลิปเนี่ยมันก็คือการมีส่วนร่วม เพราะว่า Facebook เข้าถึงง่ายกว่า เพราะฉะนั้นบางคลิปมันก็เลยปังใน Facebook แต่ใน YouTube มันเงียบสนิท เงียบเป็นปี๊ด เงียบเป็นจิ้งหรีดเลยของฉันก็เป็นแก ฉันบอกเลย บางคนต้องการ engagement ที่บอกต่อพูดถึงกล่าวถึง หรือต้องการให้เป็นกระแส แต่ส่วนใหญ่คลิปที่มันดังเป็นไวรัลเนี่ย ไวรัลก็คือคลิปที่ดังเพียงชั่วข้ามคืน ส่วนใหญ่จะมาจาก Facebook คือของเราอะทำ YouTube ก่อนแล้วก็ทำ Facebook คือช่วงแรกก็ไม่มีใครมาชี้แนะชี้นำเราทั้งที่จริงอะมันทำควบคู่ไปกันได้ แต่เราเองเนี่ยแหละที่ ที่ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเราก็เลยแบบเออทำ YouTube ก่อนเพราะใจเราตอนนั้นคือเออทำให้มันสำเร็จเป็นเรื่องๆทำ YouTube ให้มันมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน ก่อนให้มันสำเร็จก่อนแล้วค่อยไปทำ Facebook เออแล้วค่อยไปทำเพจ อะไรอย่างเงี้ยคือทั้งที่จริงมันทำควบคู่กันได้นะเพื่อนๆถ้าใครฟังอยู่ตอนนี้แล้วกำลังอยากทำเพจหรืออยากทำช่อง YouTube คุณต้องรู้นะว่าตอนนี้สร้างคลิปมาหนึ่งคลิปสามารถอัปโหลดได้ทั้ง YouTube และเพจแต่ Facebook กับเพจก็ต่างกันอีกนะใดๆก็แล้วแต่ฟังให้จบเด้อคือ Facebook อ่ะเราจะแอดเพื่อนได้สูงสุดประมาณ ห้าพัน คนเท่านั้นใช่ปะแต่เพจอ่ะมันสามารถมีคนติดตามหรือคนกดถูกใจได้เป็นล้านๆคนเลยซึ่งบางคนเนี่ยดังใน Facebook แล้วมาทำ YouTube บางคนทำ YouTube แล้วมาทำเพจเออมันก็เป็นอย่างเงี้ยเออตำนองนั้นแหละข้อสองทำไมคลิปใน Facebook ปังกว่าคลิปใน YouTube เพราะว่าการเปิด คลิปแต่ละครั้งเนี่ยการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยคือจำนวนเน็ตที่ใช้อ่ะการเปิด YouTube เนี่ยใช้เน็ตมากกว่า Facebook Facebook เนี่ยมันเข้าถึงง่ายกว่าเอาง่ายๆคือวิก็ต่างกันแล้วนะถ้าเกิดว่าเราดูคลิปหนึ่งคลิปเนี่ยสมมติว่าเราดูคลิปหนึ่งคลิปผ่าน Facebook นะสามวินาทีไม่เปิดเสียงนับเป็นหนึ่งวิวแต่ YouTube จะต้องเปิดเสียงและต้องดูอย่างน้อยสามสิบวินาทีเท่ากับหนึ่งวิวอันนี้ก็ต่างกันแล้วนะเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะคนถ้าดู Facebook อ่ะเขาไม่เปิดเสียง Utada Jung มาแล้วค่ะ เช่นบางทีเขาดูคลิปในรถไฟฟ้าหรือกำลังแบบนั่งรถทัวร์กลับบ้านมืดๆเปิดเสียงเนี้ยคนก็ด่าเขาก็แบบเปิดเลื่อนไปเลื่อนแต่การที่เขาหยุดดูคลิปสามวินาทีเนี่ยมันก็นับเป็นหนึ่งวิวแล้วนะแล้วกดแชร์ก็ง่ายกว่าโอ้มันสะดวกอะและสอดคล้องกับข้อสามก็คือ Facebook เนี่ยมันแชร์กดแชร์ไปยังแอปพลิเคชันอื่นๆได้ง่ายกว่าเช่นจะแชร์ไปใน ไลน์ จะแชร์ไปใน Twitter ส่วนใหญ่เห็นสังเกตไหมคลิปต่างๆอ่ะมันเป็นไวรัลเพราะคุณแชร์กันแล้วบางทีอ่ะถ้าแชร์ไปกลุ่มกลุ่มแบบเช่นกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มขายของซึ่งในกลุ่มของ Facebook อ่ะมันมีคนอยู่แล้วประมาณหมื่นคนแสนคนล้านคนถ้าเกิดเราแชร์ไปอ่ะก็มีโอกาสเห็นได้มากกว่าแต่ YouTube อ่ะมันไม่มีช่องที่จะแชร์ไปยังกลุ่มอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคลิปใน Facebook ก็เลยมักจะปังมากกว่าคลิปใน YouTube เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกกินน้ำแป๊บ ใครชอบกินน้ำยันฮีเหมือนเราบ้างคือเราติดอะเราว่ามันอร่อย เราซื้อที่แมคโครนะตอนนี้ก็คือแพ็คละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทสิบ สิบสองขวดแล้วแต่ว่าห้างซุปเปอร์ชิปภูเก็ตมันจะมีห้างซุปเปอร์ชิปใช่ไหมจะขายที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีใครไม่เคยกินน้ำยันฮีบ้างอร่อยนะกินแล้วสดชื่น สดชื่นเหมือนยืนบนยอดทุ่ง แต่แต่แต่เพื่อนๆ อย่าเพิ่งชะล่าใจไปเพราะคลิปบางคลิป คนก็ search หาข้อมูลจาก YouTube แล้วไปทำใน Facebook เหมือนกัน สามารถทำควบคู่กันไปได้ทั้ง YouTube และ Facebook แต่ถ้าให้เราแนะนำเราคิดว่าทั้งสองตัวเนี่ยควรจะทำไปพร้อมๆกัน เพราะว่ามันช่วยกันดัน คือ Facebook ก็ขึ้น YouTube ก็ขึ้น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคะเปิดเพจเลยจ้า อย่าช้าอย่าช้า เปิด YouTube แล้วเปิดเพจด้วย เพื่อที่คนจะได้เข้าถึงง่ายขึ้น บางคนเขาตามมาจากเพจ บางคนก็ตามมาจาก YouTube เพราะฉะนั้นทำควบคู่กันได้ สร้างคลิปหนึ่งคลิปสามารถลงได้ทั้งสองอย่างเลย เราก็กำลังทำอยู่เหมือนกัน แต่ยอมรับว่าเราทำงานประจำด้วย เราก็เลยไม่มีประสิทธิภาพที่จะลง YouTube ลง Facebook อย่างอย่างสม่ำเสมอหรืออย่างต่อเนื่องหรืออย่างแบบเป็นกิจลักษณะเป็นแบบรูทีนนะเพราะว่าเราอ่ะยังติดงานประจำอยู่แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เรามีเวลาเราก็จะพยายามลงทั้งสองอย่างให้ให้มันแบบว่าเป็น real time ให้มันเป็นแบบกิจวัตรประจำวัน หรือให้มันเป็นแบบสม่ำเสมออ่ะเออมากขึ้นนะเพื่อนๆรอดูกันนะ คลิปนี้มีสาระอ่ะคราวนี้มาส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้มีเกิดการแชร์มากขึ้น นั่นก็คือเรื่องปกคลิปหรือ thumbnail ส่วนใหญ่ในการออกแบบปกคลิปของ YouTube ก่อนนะ YouTube ก่อนก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามีคลิป YouTube ใช่ไหมคะ แล้วเราออก thumbnail thumbnail ก็คือหน้าปก ไซส์ที่เราใช้ตอนนี้ก็คือ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ พิกเซล แต่ไซส์ขนาดนี้ใน YouTube อะพอเราแชร์ใน Facebook อะบางทีหน้ามันเหลือครึ่งหนึ่งหรือบางทีก็เหลือครึ่งซ้าย หรือบางทีก็เหลือครึ่งขวาข้อความขาดบ้าง เออมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าไซส์ Facebook กับไซส์ของ YouTube มันคนละแบบกัน ส่วนไซส์ลิงก์ของ Facebook ก็ถ้าสวยงามก็จะอยู่ที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์คูณหกสองแปด พิกเซล ซึ่งเป็นไซส์แชร์ลิงก์กำลังสวย คือกรอบรูปการจัดวาง position มันสวย ส่วนขนาดของคลิปก็ส่วนใหญ่อยู่ที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์คูณหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ พิกเซล แต่แต่ของ YouTube อยู่ที่ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ พิกเซล แล้วก็เทคนิคเล็กๆ น้อยๆในการที่จะทำให้คลิปของในช่อง Facebook หรือในเพจ คนได้ดูนานขึ้น ก็คือเออในหน้าในมือถือของเราอ่ะบางคนเขาตั้งค่าการตั้งค่าวิดีโออะค่ะ ในเพจใน Facebook อ่ะให้เป็นแนวตั้ง เป็นแนวตั้งเพราะว่าอะไร เพราะว่าพอคนจะ feed ดูอะจะเลื่อน feed ดูอะมันเกินสามวินาทีเขาได้หนึ่งวิวและยิ่งถ้ายอดวิวเยอะเท่าไหร่ บางคนชื่นอกชื่นใจหรือบางคนแบบอุปทานหมู่ว่าเฮ้ยคลิปนี้มันดังเฮ้ยคลิปนี้มันน่าดู คนก็แชร์ เออทำนองนี้เก้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ พิกเซล เพราะว่ามันเป็นคลิปใน แนวตั้ง พอแนวตั้งปุ๊บคนมีโอกาสดูคลิปได้นานขึ้น นี่คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ฟีดของเราเนี่ยมียอดวิวเพิ่มขึ้น แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งในการที่จะทำให้คลิปปังใน Facebook นั่นก็คือ การใส่ wording ทุกคำลงไปในวิดีโอคลิป เพราะอะไร เพราะว่ายังมีกลุ่มคนที่ปิดเสียงแต่อ่านข้อความ หรือมีกลุ่มคนที่ หูได้ยินไม่ชัดขออ่านข้อความ หรือมีกลุ่มคนที่เขาอาจจะเป็นหูหนวกอะไรเงี้ย ก็เป็นกลุ่มคนที่เขาก็ดูคลิปเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครจะเอาวิธีนี้ไปใช้ก็ได้ Utada Jung มาแล้วค่ะ สุดท้ายท้ายสุดแต่ไม่สุดท้าย เอองง เราจะมาแชร์คลิปในการทำ YouTube วิดีโอต่างๆ ให้เพื่อนๆฟังอาทิตย์ละหนึ่งคลิปอย่างน้อย รอชมนะคะว่าคลิปต่อไป Utada Jung จะเอาประสบการณ์จริงของเรามาแชร์อะไรบ้าง วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย หวังว่าคลิปนี้คงไม่มีใครมาเม้นเรื่องคิ้วฉันนะ โอ๊ยเมื่อยคอ energy เยอะไปหน่อย ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปนี้จนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย แล้วสัญญาว่าจะมาแชร์ใหม่เด้อ ใดๆก็ฟังให้จบนะจ๊ะ เออเออเออลืมบอกลืมบอกลืมบอก คือถ้าเกิดว่าเราเอาคลิปไปแชร์ในเพจ เพจนะจ๊ะ เราจะสามารถเปิดสร้างรายได้เหมือนกับ YouTube เลยค่ะ ซึ่งรายได้ก็เป็นดอลลาร์เหมือนกัน เพื่อนๆคะทำคลิปมาแล้วก็แชร์ทั้งสองช่องทางเลยจ้า ช่วงนี้แบบเราต้องหารายได้เสริมใช่ไหมจัดไปอย่าให้เสีย ลุย สู้ๆ Youtuber หน้าใหม่ทุกคนคะ เราจะต้องช่วยกันนะคะ ก็คือเราก็ดูคลิปกันเองนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูคลิปกันเองก็รายได้ไม่ไปไหนใช่ปะเออเออแค่นี้แหละ บ๊ายบาย